ไอตัวที่อยู่บนเขาน่าจะชุบไม่ได้
Safe zone is collapsing.
ตายตายตายแล้วพี่ตอนนี้เหลือสามสี่พี่
โดดลงแล้วโดดลงแล้ว
วิ่งออกมาแล้ววิ่งออกมาแล้ว
อยู่ไหนพี่ผมไม่เห็น
เดี๋ยวจะโดดลงข้างล่างอีกทีนึงตรงบ้านแดง
อ๋อนี่นี่โดด
เอาไหม
เขาโดดมันนะ
โดดแล้วโดดแล้วโดดแล้วโดดลงหลังคาบ้านแดง สองตัวนะ ยิงแม่งไม่โดน เราต้องเข้าวงอ่ะเราอยู่ในวงอยู่นะ
ไม่มี
โนบอร์ดมา
ไม่มีใคร
เฮ้ยสายตัว
ขอเล่นพยาบาลอยู่พี่
เขามาแล้วนะ
Careful. Poltergeist is active.
ข้างหน้าข้างหน้าตีระวัง
มาแล้ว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 
เจ็บแล้วเจ็บแล้ว
Holographic decoys.
เจ็บนอกวง
โดนแสบที่หมาโดนแสบมันอ่ะอ๋อ
ระวังนะระวัง
Holographic decoys released.
บันไดยังเล็งอยู่ฝั่งนู้น
เราต้องเข้าวง โหนสลิงไป ที่โหน30วิวงจะบีบแล้ว
สไลที่ยิงจากฝั่งนู้นไปไหนแล้ว
เขามาเก็บเพื่อน
ระวังนะ
ไปเขามาเก็บเพื่อนเราเข้าวงก่อน
เจ็บนะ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 
ผมโหนมาแล้ว
แตกนะก่อน
ที่หายมาพี่ วงแดงนะพี่
Chip terminal is almost ready.
เนี่ยฝั่งนู้นบุก
Enemy vehicle is nearly done for.
โอ้ไป
พังนะ
Holographic
อยู่หน้าพี่
โอ้ไปจะพังแล้ว
จอดฝั่งนี้ก่อน
ร้อนหน่อย
ยิงให้พัง
เล่นป้อม
เจ็บแล้วพี่เจ็บแล้ว
เล่นป้อมเล่นป้อม
The airdrop is coming.
เอ้าพี่ก๊อฟโดนป้อม
สองตัว ยิงล้มไปตัวนึงแล้ว
รีบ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 วงนี้บีบเสร็จแล้วเดี๋ยวพี่ก๊อฟไม่เกิดแล้ว
นี่ไง บนเขานู่น
Enemy at range.
รออยู่เลยอะเมื่อกี้
เขาไหนพี่
ได้แค่น็อกนะ
มันตึกเหรอ
ผม
ใช่ใช่บนตึก อันเนี้ย
Never mind. Enemy at range.
เนี่ยชั้นที่พี่มาร์กอะ
ไอ้เหี้ยแม็กหมด
เห็นแล้วเห็นแล้ว
อยู่ตรงที่แล้วผมยิงก็แตกเนี่ย
มันแดง
ล้ม
สวยสวย ปิดจ็อบให้ได้ปิดจ็อบให้ได้
ที่ยิง Barrett ผมมัน กระสุนมันน้อยเหรอพี่
มันมี
มีเพื่อนขึ้นไปชุบ
ลงไปเพื่อนลงไป
โดดลงไปแล้ว อยู่ในควันชั้นนี้ โดนอีกนัดนึงนั่นน่ะแดงปัดเลย <laughs>
โอ้ไม่โดนหรอพี่กระสุนจะหมดแล้ว
โดดลงล่างหมดเลย
นี่เอากระสุนที่พี่นี่
จนกระสุนจะหมดแล้ว Barrett ผม
นี่
ไม่อะไรยังพออยู่พี่ยังได้อยู่ได้อยู่
Enemy eliminated.
นี่นะสี
ที่อยู่หลังเราเขาไปไหน
พี่ยิงไปก่อนพี่
ไม่มีคนโดดลงใหม่ตรงบัส
อ๋อนี่มีตัวใหม่
ที่แต่เราอยู่ในวงนะ
ใช่ใช่เราอยู่ในวง
ตีนี่กระสุนอยู่นี่นะ
แต่เราต้องระวังเนินนี้ หมาวิ่งแล้ว
แล้วพี่วิ่งละ
เฮ้ยพี่มีรอยเท้าใกล้เรามีรอยเท้าใกล้เรา
Trap.
มีรอยเท้าใกล้เราพี่
Holographic.
หมด
โหเต็มเลย
Watch out.
เต็มเลย
K9 unit incoming.
อ้อมหลังตัวนึง
ระวังนะพี่
เจ็บแล้วเจ็บแล้ว
ลงหนึ่งลงหนึ่ง
ฟันดาบไม่ได้ฟันดาบไม่ได้
เฮ้ยโดน
Only two teams left.
หมดหมด หมดหมด
Getting close to victory.
ทนายยิงอยู่ทนายยิงอยู่
มาบักเอง
เอาดิเอาดิ นี่แลกกัน รอดูบนเขาก่อนหรือจะบินไปหา เขา
ออมานะ
ไม่มีฮอมานะ เรามีล็อกคออยู่ใช่ไหม
ไม่มีไม่มีพี่ไม่ได้ถือ
อืมไม่มีไม่มีไม่มี
ไม่ได้ถือไม่ได้ถือ ถ้าลูกแรกลงจะแย่งกับเขาหรือว่าจะปล่อยให้เขา
เอาก่อนเอาก่อนเอาก่อนนะ
แวบไปบนเขาแวบไปบนเขา
พี่อายิงแม่งเลย
เอามันไปเอามันไปเอาพี่
อ้าวลง
นี่พี่
โดดเลยพี่เอาเลย
Airdrop.
ระวังส่วนตัว
ลงมา
Trap deployed.
เอาหมดแล้วกัน
หมดแล้วมั้ง
ยัง
หมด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 
คานอยู่เนี่ย
คานอยู่พี่
ตายแล้วพี่
คานอยู่เมื่อกี้อ่ะ
อ้าวแล้วยิงศพเหรอ
เออยิงศพกัน
อ้าวไม่ได้ยิงคน
Reloading. Cover me.
อ้าวเวรกรรม
ศพพี่ศพ
นึกว่ายิงคน ผัดกันไปเอาโหลดผัดกันไปเอาโหลด โอ้ข้างหลังลงสอง เอาตี้นี้ให้หมดก่อนนะเอาตี้ไอพีหมดก่อนเก็บโหลดแล้ว
โอ้ยบักไอหมาชั่ว
ตก
The airdrop is coming.
นู่นข้างล่างตัวหนึ่งไฮ
ระวังตัวเล่นนินจาด้วย
Close in!
ติดฮอพี่ติดซาก
ผมไปนอนในวงด้วย
ฮอบินเล่นอยู่เอสเตนะ
ผมไปหาที่
Chip terminal is almost ready.
หมาไม่วิ่ง
ไอ้เชี่ยต้นไม้
Airdrop has been delivered.
จะแตกหรือเปล่า
นี่มาแล้ว
มาพี่
The safe zone is collapsing.
โมบายเหรอ
บุ้มบั้ม บุ้มเรียบร้อย
ติดติด ติดยิงติดครับติด
หมดแล้วใช่ไหมหมดตัวนะพี่
มาแล้วมาแล้ว น่าจะไปเข้าวงก่อนเราพี่
Airdrop has been delivered.
อยู่บนเขาแหละ เขาอยู่บนเขา
ปืนโหลดครบแล้วนะระวังด้วย
บินไปไหนแล้วเนาะ อ๋อ นี่เขา
เออบนเขา
ก็น่าจะอยู่บนเขานั่นน่ะ
อ๋อนี่อยู่ข้างหน้าอยู่ข้างหน้า
ข้างหน้าตรงหน้าเองเหรอ
ใช่นี่ขับรถมาแล้ว
ระวังรถ หลบหลังต้นไม้หลบหลังต้นไม้
ที่ไหนนั่นน่ะ
เอาติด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  มอสโยนหมามอสโยนหมา
อยู่บนสะพานนี่แหละพี่
หลังอยู่หลังไอ้เนี่ย
ไป
ลูกซองนะระวังนะ
Holographic decoy. Down to the last five.
ที่หาปาระเบิดไปไม่โดนใครเลย
เฮ้ยมีแม็กส้มกล้ามส้ม นี่แม่งเก็บมาจากไหนวะเก็บมาเพียบเลย
เก็บ ผมต้องการลูกกระสุน ต้องการลูกกระสุนเฉยๆไม่รู้นะ
ไปเล่นบนเขา ตีมันคิดเหมือนพี่
พี่ก๊อฟยิงอะไรวะพี่
บ้านเศรษฐีบ้านเศรษฐีพี่
บ้านเศรษฐี ไม่มีเท้า
เสียงปิงใครมา เฮ้ยมาแล้วพี่มาแล้ว
หมด
อ๋อหมดตี้ไปเลย
โดนนัดหนึ่งนะตรงต้นไม้
เข้าก่อน
นี่ดาว
มัวแต่เล็งกันใน
ไม่ได้บนเขาหรือเปล่าพี่ โบ่ง
เมื่อกี้เห็นสอง พยายามส่องพี่อะ
เห็นแล้วเห็นแล้ว แตก
โอ้โหสวยงามพระรามเก้า
ไว้พี่
อยู่ในบ้านนะอยู่ในบ้านตรงนี้
เขาอยู่ไหนอยู่ใน
Enemy spotted!
มันน่าจะชุบกันอยู่
บ้านนะ อยู่ในบ้านหมดเลยเหรอ
The airdrop is coming.
ใช่
ยิงอัดเข้าไปเปิดคาร์ดวิทยุด้วย
Chip terminal is almost ready.
แล้วดูวงอยู่ทางทุกที่แล้ว
เสียงเท้า
Airdrop has been delivered.
โอ้ยข้างๆพี่กอฟพี่ข้างๆข้างๆข้างมาพี่ข้างๆมา
Holographic decoys released.
ไอ้ยิงวิ่งไปไหนวะ
ไปช่วย ทีมนะทูทีมแล้วนะโดนนัดหนึ่ง
ทางเนี้ย
โดนอีกนัดหนึ่ง
ทางนี้ตัวนึง
อ่าฮะอ่าฮะ
ล่วงหลังกำแพง
มาคือ อาหารนี่คือไอ้พี่นั่นละหายตัวแล้ว
นี่ไงมา
Holographic decoys released. Trap deployed.
หายตัวหายตัวอยู่ข้างหน้าพี่อยู่บนหัว
Be careful. Poltergeist is active.
นี่
Changing mag, cover me!
อยู่ในควันพี่อยู่ในควัน
โอเค
อยู่ในควันนู้น
ก็ต้องโดดลงมา
ไปอยู่บนหัวอะพี่เต็มเลย
อยู่หลังต้นไม้ อยู่หลังเนินหญ้าตรงเนี้ย
ไปมาแล้วมาแล้วมาแล้วพี่โดดมาแล้วโดดบินลงมาแล้ว
บินลงมาข้างหน้าตัวหนึ่งหน้าตี อยู่ข้างบนต้นไม้ตัวหนึ่ง อยู่หน้ามอส หน้ามอสหน้าตีตัวหนึ่ง แล้วก็อยู่บนเขาตัว นึงไม่ยอมลงมา
Holographic decoys released.
เห็นแล้วสไนส่องมา
แล้วมึงมอสแจมร่มเด้อ
Enemy spotted!
มอสสวนมอสเลย
ปาระเขาปาระเบิดช่วย อยู่
Chip terminal is almost ready. Trap deployed.
กี่ตัว
ก็
สามตัวเออสองตัวสองตัว
เต็มที่
นี่ไงล่ะเข้าหัวไปเลย
หมด